อ้าวสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เสือปั่นสล็อตเช่นเดิมนะครับผมกับเกมนะฮะพยัคฆ์แห่งโชคลาภนะครับผม Fortune Tiger Yes วันนี้พี่เสือนะครับผมก็พกทุนมาสามบาทนะฮะ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยจะ ต้องมาลุ้นอีกนะฮะว่าแม่งจะมาไม่มานะฮะ <laughs> ถ้าเกิดไม่มานะครับผม กลับบ้านนะครับผมไปล้างจานเลยนะฮะ ขอกดมือนะครับผมเบ็ด หมายแรกไป หมายสองแม่งจะมาเมื่อไว้เฮีย ไป เอ้ยยังมาอยู่นะครับยี่สิบหกคูณสิบนะครับผมพี่เสือโดดมาให้นะครับผมรางวัลก้อนโตไปดิ ดอกนี้นะฮะ รางวัลก้อนโตไปดิโอ้โห ไม่มาไม่ได้นะครับไม่มาไม่ได้นะฮะ ไม่มานี่แม่งชิบหายนะครับได้เลิกเล่นแน่นอนนะครับผมเมกะสองร้อยหกสิบไปพี่เสือเสือนอนกินนะครับเสืออยู่กับเสือนะครับเป็นธรรมดานะฮะพี่เสือของเพิ่ม bet เลยแล้วกันนะครับผมจังหวะนี้นะฮะไป bet ละสิบเอ้ยไม่ใช่ bet ละสิบเออ bet ละสิบสิบหมุนนะครับโอ้โหพูดเลยของกูวะเนี่ย ฮึบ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 เออหมายมาเต็มหน้าอย่างนี้คูณสิบอีกแล้วโอ้โห very good good มากเลยนะฮะ very good good มากเลยนะ มาอย่างนี้อีกแล้วนะห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบนะครับโอ้วันนี้พี่เสือโดดนะฮะเวลา bonus time ของเสือนะครับเสือเจอเสือนะครับผมต้องเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่าใครสนใจโอ้โหไอ้น้องส้มมานะเสือไม่ค่อยชอบกินส้มไม่เป็นไรนะ ไปอีกเท่าไหร่นะครับผมสามร้อยนะฮะ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมช่วงเวลา bonus time พี่เสือที่พี่เสือมาเล่นนะครับเป็นช่วงเวลา bonus time นะเดี๋ยวพี่เสือจะปักลิงก์นะฮะ อยู่ใต้คลิปนะครับผมอ่าเข้าเข้าไปนะสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้นะผมแจกเครดิตฟรีแจก wallet ฟรีแจกทุกอย่างนะ อยากได้พี่เสือก็ inbox มาส่วนตัวได้เลยนะฮะ ฮึบ ไปไปไปขอเพิ่ม bet นะฮะ ขอกด bet ละพันเลยเป็นไรวะ ลองกดดูนะอึ๊บ ขอกดมือนะอึ๊บ โอ้ถ้าเกิดมันไม่มานี่ ถ้าเกิดมันไม่มานี่ชิบหายเลยนะ ถ้าเกิดไม่มานี่ชิบหายเลยนะเหลือสามพันแล้วนะดอกนี้ยังไงอุ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย รางวัลรางวัลก้อนโตนะครับรางวัลก้อนโตนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันนะโอ้โหดอกนี้นะไม่ต้องห่วงนะพี่เสือได้เก๊กเลยนะฮะโอ้โห dubstep โชว์ไปหนึ่งทีนะฮะใครจะไปเชื่อนะครับใครจะไปเชื่อพี่เสือแม่งจะมานะฮะ โอ้โหเพิ่มมาอย่างนี้ขอเพิ่มเป็น bet ห้าพันเลยนะฮะ ไม่รู้แหละขอ up bet อย่างเดียวนะครับสามสิบหมุนนะฮะลุย ต้องลุยนะฮะต้องลุยแล้วแหละจังหวะนี้นะครับมามาสักขนาดนี้นะ โอ้โห เอ้ยมาอีกแล้วนะครับผม ดอกนี้พี่เสือพี่เสือ dab step ไปอีกแล้วนะ พี่เสือ dab step นะครับ dab step ไปอีกแล้วนะครับผมวิ่งไม่หยุดนะครับผมเงินวิ่งไม่หยุดนะครับผม ดอกนี้นะฮะพี่เสือนะครับเขย่าอ่างเปาไปซะแล้วนะฮะสามซองสี่ซองนะฮะ ใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้นะพี่เสือเองนะฮะฮึบฮึบฮึบ โอ้โหหนึ่งล้านนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับพี่เสือจะแตกมาให้ได้สักหนึ่งล้านขนาดนี้นะครับผมโอ้โห หายใจไม่ทั่วท้องนะฮะขนาดท้องใหญ่นะฮะยังหายใจไม่ทั่วท้องเลยนะฮะ ช่วงเวลา bonus time นะฮะผม ใครสนใจช่วงเวลา bonus time นะครับผมสามารถนะฮะ โอ้ยมาอีกแล้วไอ้เหี้ยมาอย่างนี้มาอย่างนี้แตกไปเท่าไหร่วะเนี่ยเงินรางวัลก้อนโตนะครับผม dubstep ไปอีกแล้วนะครับผมวิ่งไม่หยุดนะครับผม เงินวิ่งไม่หยุดนะครับผมเงินวิ่งไม่หยุดนะครับผมโอ้โห ใครสนใจนะครับผมที่เล่นอยากเล่นเว็บเดียวกับพี่เสือนะฮะสามารถสกิดพี่เสือได้นะฮะ สกิดยังไงนะครับไม่บอกนะครับพี่เสือจะปักลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนะครับผมสำหรับใครที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับผมควรได้รับคำแนะนำนะฮะเพื่อชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นพอนะฮะกับผู้ที่มีปัญหาทางการเงินนะฮะ ดูเพื่อความสนุกสนานก็พอนะฮะ อ่า อ่าโอ้ยนึกว่าจะมาอีกแล้วนะ ติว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 หมดอีกสิบห้าหมุนพี่เสือน่าจะได้พอนะฮะโอ้ยส้มยังมาหกพันนะฮะ โอ้โหช่วงเวลานี้นะพี่เสือนะแตกดีมากนะ เกมในค่าย pg นะช่วงนี้นะครับแจกมากนะฮะรัวมากนะ พี่เสือจัดไป มาดิมาต่อเปล่ามาอีกป่ะเนี่ย มาปะเนี่ยมาปะเนี่ย ตืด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  โอ้โหยังมานะสุดยอดมากนะฮะดอกนี้หนึ่งแสนนะฮะโอ้โห ขนาดมามาน้อยนะฮะขนาดแบบ มันไม่ใช่มันเข้าตลอดทุกคนต้องดู เข้าบ้างไม่เข้าบ้างเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะฮะ ดอกนี้ส้มหกพันนะฮะโอ้โห สำหรับนะ โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผมไม่พี่เสือไม่รู้จะพูดยังไงนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปพี่เสือนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปพี่เสือนะครับผมสามารถกดติดตามพี่เสือกดถูกใจคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับผมใครอยากเข้ากลุ่ม Bonus Time นะฮะพี่เสือจะปักลิงก์ให้อยู่ใต้คลิปนะฮะสามารถเข้ามาเล่นกับพี่เสือได้นะมาพูดคุยกันได้นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ